ญาณังนันติวัตโน วังตวังวิทโย ตติสุนา
กำนันผู้ใหญ่บ้านมาตัวแทน
มังคลังสุปาปาตัง
ครับ สูงอาจจะครับ ครับ ก็อันนี้เขาเรียกว่าเงินสุปฏิปันโนนะครับ เพราะนั้นคนที่อยู่ก็ต้องรักษาศีล เพราะ ก็คือการอนุเคราะห์
เดชพระคุณหลวงพ่อพระครูนิพาสิริคุณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอบรรพตพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ ได้มาเป็นผู้แทนของพ่อเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ ในนามของคณะสงฆ์อำเภอบรรพตพิสัยซึ่งมี พ่อพระครูนิมิตเวฬุวัน ในฐานะรักษาการเจ้าคณะอำเภอบรรพตพิสัยเป็นต้นเป็นประธาน วันนี้เราท่านทั้งหลายทั้งคณะสงฆ์ แล้วก็ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนครสวรรค์ส่วนราชการ ก็ได้ประกอบพิธีมอบบ้าน โดยชื่อโครงการว่าสังฆประชานุเคราะห์ มอบบ้านให้กับคุณโยมประเมียน ลือชาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นญาติโยมทุกท่านโครงการสังฆประชานุเคราะห์นี้ก็เกิดขึ้น ในฐานะปีนี้ตามที่ท่านพิธีกรก็คือโยมอาจารย์วินิจฉัย กาลกลท่านได้ปรารภแล้วก็พูดให้กับญาติโยมได้ฟังไปแล้วว่าวันปีนี้ เป็นปีมหามงคลเนื่องในโอกาส ที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบของเราพระองค์ ทรงเจริญพระชนมพรรษา ครบ หกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาในปีนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นหลังแรกนะ เป็นหลังแรกของโครงการซ่อมแซมสร้างบ้าน โดยคณะสงฆ์ หมู่ใหญ่ คณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์ ก็ได้ทำพิธีมอบเป็นหลังแรกของอำเภอบรรพตพิสัย เป็นที่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นในเรื่องของบ้านนี้เป็นสิ่งสำคัญนะโยมเนาะ ญาติโยมทุกคนทุกท่านเนาะรวมทั้งคณะสงฆ์ด้วย บ้านก็ถือว่าเป็นสิ่งเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับญาติโยมทุกท่าน จะยากดีมีจนก็ต้องมีบ้านอยู่โยม เรียกว่าปัจจัยหลักของเราท่านทั้งหลายเนี่ย เรียกว่าปัจจัยสี่รวมทั้งพระสงฆ์องค์สามเณรด้วยก็ต้องมีกุฏิวิหารเป็นที่อยู่อาศัยเช่นเดียวกัน อันนี้รวมทั้งฝ่ายบ้านฝ่ายวัดก็คือปัจจัยสี่ข้าวผ้ายาบ้าน ถือว่าเป็นปัจจัยหลักที่เราท่านทั้งหลาย ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันคุณโยมประเมียนวันนี้ มีบุญมีกุศลนะ ได้รับมอบหมายได้รับมอบบ้านจากคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์ โดยมีหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์เป็นต้นเป็นประธานเนี่ย บ้านสร้างได้ กระทัดรัดสวยงามเรียบร้อย ส่วนที่มาที่ไปจะไปอย่างไรนั้นต้องอาตมาต้องมอบให้กับท่าน หลวงพ่อพระครูนิมิตเวฬุวันในฐานะผู้ดูแลควบคุม ในการก่อสร้างครั้งนี้จนแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยสมบูรณ์บริบูรณ์ ก็จะได้มอบหมายให้หลวงพ่อพระครูนิมิตเวฬุวันนั้นท่านได้ปรารภ กับท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนครสวรรค์ท่านนายอำเภอ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตาขีดพร้อมด้วยญาติโยมสาธุชนผู้มีเกียรติ